สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลูประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีฉลูนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ยังเจออิทธิพลของไพ่เก้าไม้นะ ไพ่เก้าไม้ก็คือความกังวลใจกับเรื่องงาน การปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายนะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ยังเตือนให้ระวังปัญหากับเรื่องของการทำงานด้วย โดยเฉพาะนะคะ ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังให้มาก บางคนไม่มีการปรับเปลี่ยนกับเรื่องงาน แต่ว่ามีการปรับระบบกับเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวาร หรือว่าอาจจะมีปัญหาที่ต้องจัดการในตำแหน่งนี้ด้วยนะคะ เดือนนี้ยังเห็นอิทธิพลของไพ่นะ การประกาศหรือการถูกประเมินผลด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะมองว่าผลในเรื่องของการประเมินต่างๆ หรือผลงานมันยังไม่ค่อยโดดเด่นสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องเต็มที่นิดนึงนะคะ แล้วก็ยังต้องระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยค่ะ ซึ่งอาจจะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ แต่ถ้าดูเนี่ยนะคะในเรื่องของนะคะ คนที่กำลังว่างงานอยู่นะ ถ้าไปสมัครงานมองว่ายังมีโอกาสได้งาน แต่อยู่ในช่วงที่จะมีการฝึกฝนอบรมงานเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็ขอให้อดทนหรือสร้างผลงานให้เยอะในช่วงนี้สำหรับคนที่ว่างงานนะ ถ้ามีการได้เริ่มต้นงานใหม่ๆต้องเต็มที่ แต่ถ้าคนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้แล้วมันมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่าต้องทำอย่างเต็มที่เหมือนกัน และถ้ามองว่าความคิดที่อยากจะออกจากงานที่นี่แล้วไปสมัครงานที่ใหม่หรือการยกย้ายกับเรื่องงานจะดีไหมยังไม่ดีนะคะ เพราะไพ่การยกย้ายยังไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะที่ควรเท่าไหร่หรือตำแหน่งที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ก้าวหน้าเท่าที่ควรแหละฉันยังไม่ควรรีบร้อนจะย้ายงานควรที่จะรอดูสถานการณ์ไปก่อนในช่วงนี้ค่ะแต่มองว่าอิทธิพลของไพ่สวยๆก็ยังเกิดขึ้นอิทธิพลของไพ่ The World เนี่ยคือไพ่การเดินทางไพ่โอกาสหรือไพ่ข่าวดีหรือการเริ่มต้นนะหรือแม้แต่คนที่กำลังแข่งขันการประกวดหรือการยื่นนะคะในเรื่องของการขอทุนต่างๆหรือการลงทุนต่างๆมันก็ยังเกิดโอกาสสำหรับคนที่เกิดปีฉลูอยู่นะคะเพียงแต่ว่าไพ่งานมันยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็มันยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ยังมีปัญหาเข้ามาบ้างอันนี้คนที่เกิดปีฉลูก็ไประวังปัญหากับเรื่องงานให้มากนิดนึงในช่วงนี้โดยเฉพาะต้องทำตามกฎระเบียบนะคะเพราะว่ามันจะมีอิทธิพลของไพ่แบบพฤติกรรมน่ะหรือไพ่ที่การ ถูกตรวจสอบพฤติกรรมบ้างหรือว่าผลที่มาจากการกระทำถ้าเราทำในสิ่งที่ดีการงานเราก็จะก้าวหน้าแต่ถ้าเราทำสิ่งที่ผิดกฎผิดระเบียบองค์กรเนี่ยมันก็มีโอกาสนะคะที่เราจะแบบตกจากที่สูงได้หรือว่าในเรื่องของการทำงานก็จะได้รับผลกระทบไงตรงส่วนนี้เราก็ต้องระวังนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินมองว่าเด่นนะการเงินนะคะขึ้นอิทธิพลของไพ่อัศวินเหรียญไพ่ราชาเหรียญถือว่ารายได้นะค่อนข้างเข้ามาเร็วนะคะแต่ว่าเดือนนี้ค่าใช้จ่ายจะเยอะค่ะเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ห้าเหรียญนี่ยังเข้ามาควบคุมอยู่นะคะซึ่งทำให้เรื่องของการเงินของคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยอาจจะนะคะเข้ามามากแต่ก็ค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะกว่านะคะหรือว่าในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆต้องระวังมากๆโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนรวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารเรื่องลูกด้วย ตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ แล้วก็เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยอ่ะอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แล้วก็ยังเห็นชื่อผลของไพ่การแบบมีปัญหาด้านกฎหมายด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการเงินมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ค่ะฉันนะคะรายได้มันสวยแล้วแหละเพียงแต่ว่ามันยังมีอิทธิพลของค่าใช้จ่ายเข้ามาเคลื่อนไหวแล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่มีโอกาสที่จะรั่วไหลออกไปเยอะคนที่เกิดปีฉลูก็ควรที่จะวางแผนกับเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนในช่วงปลายเดือนอะไรเนี่ยนะก็ต้องวางแผนให้รอบคอบนิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็มีอิทธิพลของไพ่ความรักเข้ามา แต่ว่าคนโสดเนี่ย ยังไม่ต้องการการผูกมัดก็คือหมายว่าคนโสดเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อมั่นกับความสัมพันธ์เท่าไหร่รวมถึงคนที่เข้ามาพัฒนาด้วยกับเรื่องของความรักก็ยังไม่ต้องการการผูกมัดเนี่ยฉะนั้นคนโสดก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะควรที่จะใจเย็นๆนะคะแล้วก็คบหากันไปก่อนถามว่าคนที่เข้ามาจะมีลักษณะแบบไหนก็ตำแหน่งคู่ครองรักจะเป็นคนท้วมนะแล้วก็จะเป็นคนผิวขาวมีโอกาสที่จะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติหรือแม้แต่คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะเข้ามาพัวพันในช่วงนี้ค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะมองว่ายังเป็นความรักนะคะที่ยังส่งผลในในด้านของการแบบอยู่ด้วยกันได้แต่ว่าเดือนนี้มันจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็มันเห็นไพ่การหย่าร้างนะฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของปัญหานะคะกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือความกระทบกระทั่งกันด้วยในช่วงนี้นะคะบางคนก็อยู่ในช่วงที่มีปัญหาเรื่องลูกด้วยนะคะฉะนั้นต้องพูดคุยกันปรับกันให้เยอะไม่งั้นไพ่การหย่าร้างมันขึ้นมาแล้วอ่ะนะคะฉะนั้นต้องปรับกันหรือว่าต้องเคลียร์ใจกันให้เยอะนิดนึง สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาเรื่องของหัวใจความดันค่ะ แล้วก็นะคะอาการปวดกระดูกนะคะไขสันหลังค่ะรวมถึงในตำแหน่งของโครงสร้างกระดูกไม่ค่อยดีนะมันมีอาการปวดกระดูกเรื้อรังมาก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นการแบบปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะหรือปวดเหงือกปวดฟันนะคะมันเป็นโรคเรื้อรังมานานละตรงส่วนนี้อาจจะต้องไปตรวจแล้วก็มันยังเห็นอิทธิพลของไพ่โรคเก่าโรคเดิมนะหรือโรคที่รักษาไม่หายนะคะปรากฏขึ้นด้วยในช่วงนี้ค่ะฉะนั้นเดือนนี้นะคะเห็นอิทธิพลของไพ่ความเจ็บไข้ได้ป่วยคนที่เกิดปีฉลูอาจจะต้องไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็ต้องรับ ได้รับการเข้ารักษานะคะอย่างจริงจังนะคะจะได้มีเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ คนที่เกิดปีฉลูนะคะวันอาทิตย์มองว่าไพ่สวยนะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังทำธุรกิจกับคนต่างชาตินะคะนี่มองว่า มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือแม้แต่ในเรื่องของหน้าที่การงานก็มีโอกาสจะก้าวหน้านะคะ การเงินรายได้ส่งผลดีค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดถือว่าเป็นไพ่ที่ดีก็มีดวงที่จะพบรักที่ดีพบรักกับคนต่างชาตินะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกันบ้างแต่มองว่ายังเป็นคู่ที่ให้โอกาสกันหรือเป็นที่ปรึกษากันอยู่ฉะนั้นถือว่ายังเป็นความรักที่ดี ถ้าคนที่เกิดวันอาทิตย์มีความคิดจะเดินทางไปต่างประเทศไพ่ขึ้นแล้วนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ค่ะเจออิทธิพลของไพ่ปัญหาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกาศประเมินผลต่างๆอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้นะรวมถึงโครงการที่คาดหวังเอาไว้นะคะอาจจะนะคะมีปัญหาด้วยนะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกสั่งย้ายฟ้าผ่าหรือการถูกปลดนะในช่วงนี้ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินต่างๆก็ต้องระวังค่าใช้จ่ายจะมากแล้วก็เรื่องของปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความมีโอกาสจะเข้ามา ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาต้องระวังปัญหาการหย่าร้างค่ะ สุขภาพร่างกายก็โรคเวรโรคกรรมอะนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบดูแลตัวเองไปตรวจสุขภาพก่อน แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะ ห้าม ในเรื่องของ ห้ามทำแบบ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะนะในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีค่ะ กับเรื่องงานนะแล้วก็เรื่องการเงินด้วยนะ นี่ถือว่าเด่นมากๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ เรื่องของความรักค่ะ ก็ถือว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นความรักที่ส่งเสริมดวงกันในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันพุธนะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังโยกย้ายงานอยู่นะถือว่าต้องใช้ความอดทนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีการโยกย้ายแต่มีความคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานอย่าพึ่ง ให้รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่นะคะย้ายงานมาแล้วแล้วกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มต้นงานนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนเหมือนกัน แค่คิดว่าประมาณหนึ่งเดือนแหละทุกอย่างก็จะลงตัว หรือถ้าย้ายมามากกว่านั้นแล้วนะคะ ก็ต้องรู้จักเรียนรู้กับเรื่องงานให้มากนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังเยอะถึงแม้ว่ารายได้จะเข้ามานะคะ แต่ค่าใช้จ่ายยังมากนะ ส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดไม่เด่นนะ ถึงแม้ว่าจะมีความรักดีๆหรือมีโอกาสเริ่มต้น แต่ความสัมพันธ์มัน มันยังอยู่ในช่วงที่เหมือนกับมีปัญหากับเรื่องงานนะคะ มันก็เลยเป็นความรักที่ยังอยู่ในช่วงรอยต่ออยู่ ฉะนั้นความสัมพันธ์ต่างๆนะก็ต้องใส่ใจนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความหึงหวงกันนะคะ ก็จะค่อนข้างมากค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ เด่นเรื่องการเงินด้วยนะ การลงทุนการซื้อขายแลกเปลี่ยนเล่นหุ้นต่างๆนี่นะคะ ก็ถือว่าน่าที่จะมีโอกาสดีๆนะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะ ก็มองว่าคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักแต่ต้องใช้เวลา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นคู่ที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าต้องหาเวลาไปเปลี่ยนบรรยากาศกันด้วยในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ต้องคิดเร็วทำเร็วนะคะ ก็จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีมากๆ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามาส่งเสริมดวงในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้ค่อนข้างเข้ามาอย่างรวดเร็วค่ะฉะนั้นถือว่าเป็นการเงินที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่ามันก็ยังเป็นอิทธิพลของไพ่ดาบ มันก็ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัย การปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม หรือแม้แต่นะคะในเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังไปทำเรื่องกู้เงินด้วยนะคะ ก็มีโอกาสจะได้ตรงส่วนนี้นะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดจริงๆเป็นรักต่างวัยแต่มองว่ายังไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักต้องระวังค่ะ ต้องเติมความหวานกันให้มาก เพราะว่าจะเป็นความรักที่อยู่กันด้วยเรื่องของผลประโยชน์เท่านั้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ มองว่านะคะในเรื่องของการทำงานต่างๆต้องระวังนะคะ มีโอกาสที่จะตกงานสูงมากๆ หรือถูกกดดันกับเรื่องงาน หรือการลงทุนในช่วงนี้ไม่ควรลงทุนอะไรเลยนะคะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ค่ะ ถ้าคนไหนที่ว่างงานอยู่ก็จะว่างงานนานนะฉะนั้นอย่าเพิ่งออกจากงานเด็ดขาดไม่งั้นจะหางานได้ยากนะส่วนเรื่องของการเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะมีปัญหาหนี้สินพลุงพลังเลยหรือแม้แต่นะคะในเรื่องของการถูกหลอกลวงด้านการเงินก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันเป็นไพ่ที่สูญเสียทรัพย์นะหรือสูญเสียในเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะแล้วเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะในตำแหน่งของตัวเองพอดีเลยนะคะฉันถือว่าการใช้จ่ายเงินหรือการลงทุนอะไรในช่วงนี้ไม่เกิดประโยชน์เลยนะนะฉะนั้นต้องระวังค่ะเพราะว่าถ้าในเรื่องนี้เราไม่ได้มีเรื่องของการลงทุนอะไรแต่ว่าเรามีในเรื่องของการนำปัจจัยหรือเงินเนี่ยไปบริจาคหรือทำบุญอันนี้มองว่าก็ต้องทำในในในระบบที่แบบพอตัวหรือพอเพียงอ่ะอย่าทำเกินตัวนะคะไม่อย่างนั้นน่ะในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมันจะค่อนข้างรัดตัวมากๆเลยนะคะ มันจะหาคนช่วยเหลือยากอ่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็เป็นความรักที่นะคะต้องระวังค่ะก็ไม่พ้นเรื่องการเงินนี่แหละนะอาจจะต้องระวังด้วยแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะซึ่งเป็นมานานแล้วหรือเป็นเรื้อรังเนี่ยก็ต้องไปรักษานะคะจะได้มีเรื่องของการดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องค่ะ ต้องบอกว่าคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยที่ต้องระวังปัญหากับเรื่องงานนี่คือคนที่เกิดวันพุธนะ แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ รวมถึงคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะคะ แล้วก็คนที่เกิดนะคะวันเสาร์เนี่ยต้องระวังการเงินนะปัญหาการเงินเนี่ยค่อนข้างหนัก นะคะแล้วก็คนที่ต้องระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความก็คือวันจันทร์นะคะฉะนั้นคนวันเหล่านี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ในช่วงเดือนนี้นิดนึงนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันอังคารนะคะแล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยเป็นช่วงวันที่เด่นด้านการเงินการลงทุนนะฉะนั้นถ้ามันมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วสามารถทำได้นะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของรายได้ดีๆเกิดขึ้นในช่วงที่นี้ค่อนข้างมากนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์นะคะวันอังคารวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้ก็คือวันพุธวันเสาร์และก็วันจันทร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขนะคะจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันลักษณะเหมือนกับมันมีโอกาสแต่ว่าไพ่มันออกมาค่อนข้างมีไพ่เสียหายแล้วมันโดนหนีบด้วยไพ่เสียหายก็มองว่าโอกาสหน้านะคะอาจจะดีกว่านี้นะคะฉะนั้นคนที่มีความคิดที่จะเปลี่ยนงานหรือย้ายงานนะคะให้ใจเย็นนิดนึงรอดูในเรื่องของสถานการณ์ไปก่อนแล้วก็เรื่องของโอกาสหน้าในเรื่องของการทำงานอาจจะดีมากกว่านี้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ยังเตือนอยู่นะคะไพ่แสงสุขบอกค่าใช้จ่ายจะมากนะคะไม่จะเป็นเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมผู้ใหญ่ภายในบ้านอาจจะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหรือแม้แต่เรื่องสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็มีดวงที่ถูกเอาเปรียบด้านการเงินด้วยนะการทำธุรกรรมด้านออนไลน์ต่างๆต้องรอบคอบค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับไพ่จุดเทียนนี่บอกว่าคนโสดมีคนเข้ามามากในช่วงนี้นะคะก็เป็นเรื่องของความรักที่เปิดเปิดใจอ่ะเปิดใจที่จะรักใครสักคนแต่ว่า คนที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักที่เราต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าถ้าเรายิ่งยิ่งรีบเร่งจะหาใครมานะคะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของการบังคับ หรือการหาใครมาทดแทนนะคะ มันยังไม่ใช่ความรักไง ฉะนั้นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่าไปพยายามบังคับให้ใครมารักนะคะ หรือแม้แต่พยายามจะเอาชนะอะไรนะคะ ไม่งั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไม่ได้ดีสำหรับคนโสดไง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็มองว่าเป็นคู่ที่แบบยังทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ แต่ว่ามันยังเห็นอิทธิพลของไพ่ความขัดแย้งนะคะ หรือว่าอะไรก็ทำด้วยกันหมดแหละ อะไรก็ดีหมด แต่ว่าเวลาพูดคุยกันชอบขัดคอกัน ชอบงัดข้อกันนะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องไปปรับนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังค่ะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็เรื่องของมลพิษ เรื่องของฝุ่นต่างๆด้วยนะคะ มีเรื่องของการปวดหัวนะคะ หรือว่าในเรื่องของโรคหวัดภูมิแพ้ต่างๆนะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากนิดหนึ่งนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ